สวัสดีครับเพื่อนๆ PT ก็ได้จัด CSR อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปจัดที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ที่โรงเรียนบ้านป่าแพงนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการจัดงานของที่นี่กันนะครับนี่พอเปิดมาก็ทุกครั้งที่ PT จัดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีนี่เลยครับ ชุมชนตาสว่าง แล้วก็มีการแจกทุนการศึกษา เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปี 67 นะครับ ซึ่ง PT จัด <laughs> ปีหนึ่งก็จะมีประมาณ 4 ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนมากมาย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ทางผู้บริหารแล้วก็ทีมงานของ PT เนี่ยได้มาทำ CSR ช่วยเหลือประชาชนที่นี่อะไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า PT เป็นบริษัทที่คืนกำไรสู่สังคมเยอะมากนะครับเรามาดูกันเลยครับท่านผู้ชม
ส่วนตำบลกบิน PTG ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในชุมชนของเรา มาส่งเสริมชุมชนให้เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมปลูกป่าสร้างปอดณพื้นที่สาธารณะหนองพังงาย เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ทุกท่านที่ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอขอบพระคุณและยินดีต้อนรับ
Time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับของงานโครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งเราก็มีเป็นจัดเป็นประจำทุกปีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของปี 2567 ซึ่งเราก็จะจัดอย่างน้อยก็ไตรมาสละครั้งนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่เราเข้ามาช่วยดูแล ชุมชนที่ ในท้องถิ่นที่ทางกลุ่มบริษัท PTG เข้าไปทำ ธุรกิจอยู่นะครับซึ่งทางครั้งนี้เนี่ยเราจัดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งอำเภอนี้เราก็เป็นที่ตั้งของสถานีบริการน้ำมันของเราหลายสาขานะครับแล้วก็มีโรงบรรจุก๊าซ LPG ของเราอยู่ด้วยนะครับก็เป็น สิ่งที่เรา เข้ามาดูแลทางด้านภาคของการศึกษานะครับ ภาคของความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับซึ่งเราก็ทราบนะครับปัจจุบัน ชุมชนในต่างจังหวัดของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้สูงอายุนะครับเราก็เข้ามาดูแล สุขภาพทางด้านสายตาให้กับผู้สูงอายุในชุมชนโดยการตัดแว่นนะครับเป็นตัดโดยตัดเป็นวัดสายตาเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ดูสุขภาพตาของทางด้านของผู้สูงอายุไปด้วยนะครับก็เป็นการ ช่วยให้ทางผู้สูงอายุ ได้มีสุขภาพจิตนะครับที่ดีเพราะได้ ใช้สายตาได้อย่างสะดวกนะครับอ่านหนังสือหรือออกไป ทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นการ ช่วยเหลือชุมชนนะครับและในขณะเดียวกันก็ทางด้านภาคการศึกษาเราก็มาแจกทุนการศึกษานะครับ ให้กับทางด้านของโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะโรงเรียนที่เรามาจัดกิจกรรมนะครับแล้วส่วนใหญ่เราก็จะเอาโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในรอบๆบริเวณนี้เข้ามาร่วมด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย ปลูก ผักสวนครัวนะครับหรือ ปลูกต้นไม้นะครับในชุมชนเพื่อสร้างปอดในชุมชน ให้ช่วยกันดูแลลดฝุ่น PM 2.5 ไปด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ เป็นไปตามแนวโน้มของภาค รัฐบาลนะครับที่ว่าเราจะต้องช่วยลดภาวะโลกร้อนลงนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ การออกกำลังกายโดยเราจัดชุดกีฬามาให้ทางสถาบันการศึกษาในท้องถิ่นด้วยเพื่อให้ น้องๆนะครับนักเรียนได้ ออกกำลังกายนะครับโดยการเล่นกีฬาแทนที่จะไป มีเวลาว่างไปยุ่งเกี่ยวกับทางด้านอื่นๆซึ่งไม่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ส่งเสริมให้ทางด้านสุขภาพของทางด้านของน้องๆได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับตรงจุดนี้นี่ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆของทางด้านของโครงการค่ายอาสา PT ทำจริงไม่ทิ้งกัน ให้บรรลุตัว วิชั่นของบริษัทที่ว่าเราอยากเห็นคนไทยทุกคน มีสุขภาพที่ดีนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับในทุกช่วงจังหวะของชีวิตนะครับ ครับผม